ไปนอนรีสอร์ทหรูที่พัทยา 2 วัน 1 คืน
ที่นี่เป็นรีสอร์ทเดียวในประเทศไทยที่มีสระว่ายน้ำโอโซนส่วนตัวที่ตั้งอยู่ในวิลล่าทุกหลัง laminierapoolvillaspattaya เก็บกระเป๋าเราไปกันเลยค่ะ มาถึงแล้วไบอันคือนั่งรอชิลเลย เพราะว่ามีพี่ๆมาช่วยยกกระเป๋ากันถึงรถ บริการอย่างดี เสร็จแล้วไปค่ะเข้าไปเช็คอินกัน มาถึงก็รับ welcome drinks แต่ที่สะดุดตาคือโซนบาร์ค่ะ สวยจึ้งและแสงดี คืนนี้ต้องแวะมาแล้ว ส่วนตอนนี้ไปที่ห้องพักกันก่อนค่ะ ที่นี่เขาจะเป็น private pool villa ทุกหลังนะคะสำหรับห้องที่เราพักก็จะเป็นแบบ deluxe pool villa with pool access ก็คือมีสระน้ำอุ่นอยู่ในห้องไปเลย ภายในวิลล่ามี amenity ให้ครบอย่างของ baby ก็มี baby cot ให้คือน่ารักมากๆ รวมไปถึงของใช้เด็กอื่นๆ เขาก็เตรียมไว้ให้อย่างดีเลยค่ะ ไม่ต้องพกอะไรไปให้เยอะแยะ คือพ่อแม่ถูกใจสิ่งนี้มากอะมีให้ยันของเล่นอะคิดดู คือไบอันเพลินสุดๆ และครั้งนี้นะคะ เราก็พาน้องไบอันลงสระน้ำครั้งแรก ที่กล้าให้ลงก็เพราะว่าเป็นสระน้ำอุ่นแบบ indoor เป็นระบบ sync กับเครื่องปรับอากาศ คือยิ่งเปิดแอร์เย็น น้ำก็ยิ่งอุ่น ใช้พลังงานความร้อนจากแอร์มา reuse น้ำจึงใสสะอาดไม่ระคายเคืองผิว มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อมากกว่าคลอรีน 50 เท่า เขาใช้เทคโนโลยีเดียวกันกับอุตสาหกรรมน้ำดื่มเลยนะ ซึ่งพวกเราเนี่ยก็enjoy กันแบบสุดๆเลยค่ะ ถือเป็น moment ที่ happy มาก และยังสามารถลงสระส่วนกลางได้ที่หน้าวิลล่าเราเลยนะ บรรยากาศคือร่มรื่นมาก มี pool bar ให้นั่งจิบเครื่องดื่มชิลๆด้วย และหากบ้านไหนมีเด็กๆนะคะ มาค่ะมา enjoy กันต่อได้ที่โซน water park รับรองเด็กๆต้อง love เราชอบความรักโลกของที่นี่นะ อย่างที่เขาเลือกใช้รถไฟฟ้าให้ผู้เข้าพักขับเล่นชมวิวภายในวิลล่าได้ มื้อเย็นเราก็แวะมากันที่โทปาซิโอบาร์สวยชิคมาก สาย content คือไม่ควรพลาด พร้อมเครื่องดื่มที่เนรมิตกันไว้อย่างสร้างสรรค์ สวยน่าดื่มทุกแก้วเลยจริง ๆ แล้วบรรยากาศเอยเพลงเอยก็คือดีมาก และยังสามารถสั่งอาหารมารับประทานได้ด้วย อาหารหลากหลาย รสชาติดี หน้าตาคือสวยเลย ถือเป็นมื้อที่ทำให้เราสามคนพ่อแม่ลูกหลับฝันดีเลยค่ะ Morning ไปทาน breakfast กันครับ เด็กน้อยยังงัวเงียอยู่เล็กน้อยค่ะ อาหารเช้าที่นี่จะเสิร์ฟเป็นเซตนะคะ ให้เลือกได้แบบตามใจ และอร่อยทุกจาน เพราะว่ามาที่นี่รอบ 4 แล้ว แต่ก็ยังชอบอาหารเช้าที่นี่เหมือนเดิม ก่อนกลับเราก็นวดผ่อนคลายกันหน่อยนะคะ ก็นวดในวิลล่าไปเลยค่ะ ถือเป็นการพักผ่อนที่คุ้มค่าและได้เก็บ moment ดีๆ ไว้อย่างอบอุ่นใจมาก ไว้มาอีกแน่นอนค่ะ